สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเสือหิวกันอีกหนึ่งคลิปแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะมาชวนเพื่อนๆทำกุ้งดองน้ำปลากวนสำหรับวันนี้นะคะ วัตถุดิบของเราก็มีกุ้งดองน้ำปลากวนของเราวันนี้เราจะทานคู่กับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ น้ำจิ้มซีฟู้ดของเราก็จะมีใบสะระแหน่ ผักชีและรากผักชี กระเทียมจีน กระเทียมไทย พริกจินดาสีแดงสีเขียวพริกขี้หนูสวน มะนาว งาขาว ผงปรุงรส น้ำตาลมะพร้าว น้ำปลา กุ้งเราก็ซื้อมาล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อย ปอกเปลือก แล้วเราก็ใช้ไม้จิ้มฟันเจาะเอาเส้นดำหลังกุ้งออกนะคะ เสร็จแล้วก็นำไปล้างด้วยแป้งมันค่ะ ล้างให้สะอาดเลยค่ะ แล้วก็ใส่ภาชนะแบบนี้ไว้ค่ะ น้ำต้มสุก ก่อนที่เพื่อนๆจะไปรับชมวิธีการทำนะคะ ก็ฝากเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน แล้วอย่าลืมติดตามบน Facebook Fanpage ของเสือหิวด้วยนะคะ ก่อนอื่นเนี่ยเรามาทำในส่วนของน้ำปลากวนกันก่อนเลยค่ะ ก่อนที่เราจะใส่น้ำปลาลงไป เราเติมน้ำสะอาดลงไป1ถ้วยค่ะ น้ำปลา เราใส่น้ำปลา2ทัพพีก่อนค่ะ น้ำตาลมะพร้าวประมาณ2ช้อนค่ะ แล้วเราก็ตั้งไฟค่ะ เคี่ยวให้น้ำตาลมะพร้าวละลาย เราก็ตั้งไฟอ่อนเคี่ยวให้น้ำตาลมะพร้าวละลาย รสชาติของน้ำปลานี้นะคะ ก็จะมีรสชาติเค็มหวานนะคะ เพื่อนๆก็ชิมรสชาติได้ตามที่เราชอบเลย เดี๋ยวเราจะคนให้น้ำตาลมะพร้าวละลาย แล้วเราก็เคี่ยวไปสักพักหนึ่งค่ะ ตอนนี้ทุกอย่างก็เดือดแล้วนะคะ น้ำตาลก็ละลายแล้วเราก็ปิดแก๊สแล้วพักไว้ให้หายร้อนก่อนเลยค่ะ ระหว่างนี้เราก็มาทำน้ำจิ้มซีฟู้ดกันค่ะ น้ำจิ้มของเราก็จะมีใบสะระแหน่ผักชีค่ะ แล้วก็รากค่ะ ความเผ็ดก็ตามชอบได้เลยนะคะ วันนี้เราจะใส่พริกขี้หนูสวน พริกจินดาสีแดง แล้วก็พริกจินดาสีเขียว กระเทียมไทย ในส่วนของพริกจินดาสีแดงกับกระเทียมจีนเนี่ย เดี๋ยวเราจะเอาไว้หั่นซอยนะคะ ในส่วนของกุ้งค่ะ เราจะเอาไว้หั่นซอยในส่วนของที่เราแช่กุ้งค่ะ เติมน้ำต้มสุกลงไปค่ะ ผงปรุงรส 1ช้อนชา น้ำตาลมะพร้าว 1ช้อนโต๊ะ น้ำปลา 3ช้อนโต๊ะ น้ำมะนาว เราใส่4ลูกค่ะ มะนาวเราลูกเล็ก แล้วเราก็ปั่น เสร็จแล้วเพื่อนๆก็ชิมรสชาติดูนะคะ ใครชอบเค็มชอบเปรี้ยวชอบหวานก็เพิ่มส่วนผสมได้เลยค่ะ เราก็มาซอยกระเทียมจีนกันค่ะ หั่นเป็นชิ้นบางๆ กระเทียมจีนก็ตามชอบเลยค่ะ ใครชอบทานเยอะๆก็ใส่เยอะได้เลย เราก็โรยลงไปเลยค่ะ พริกจินดาสีแดงค่ะ โรยลงไปเลยค่ะ งาขาว โรยลงไปค่ะ เพิ่มความหอม ปลากวนของเราหายร้อนแล้ว เราก็เทลงไปเลยค่ะ เทให้ท่วมตัวกุ้งค่ะ เสร็จแล้วเราปิดฝา นำไปแช่ในตู้เย็นทิ้งไว้ประมาณ2ชั่วโมง แล้วเราก็นำออกมาทานค่ะ ครบ2ชั่วโมงแล้วค่ะ ตอนนี้เราก็นำออกจากตู้เย็นแล้ว กุ้งดองน้ำปลาของเรา เราก็จะทานคู่กับผักสดนะคะ ตามชอบเลยเราชอบทานผักอะไร บางคนเขาก็จะห่อสาหร่าย เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ กุ้งดองน้ำปลากวนทานคู่กับน้ำจิ้มซีฟู้ดก็เป็นอีกหนึ่งเมนูที่วันนี้เสือหิวนำมาฝากกันก็ฝากเพื่อนๆนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วอย่าลืมติดตามบน Facebook Fanpage ของเสือหิวด้วยนะคะสำหรับวันนี้เสือหิวต้องขอขอบคุณมากแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ